เอาสวัสดีค่ะ แม่เพนมาทักทายสบายดี FC ทางช่องอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปที่ 4 ของวันที่ 26 กรกฎาคม 2567 มื้อนี้ค่ะ FC อีก 2-3 มื้อก็จะสิ้นเดือนแล้วนะคะ ผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดของรัฐบาลไทย อย่าลืมเอามาฝากมาต้อนกันทางคอมเมนต์เด้อใต้คลิปเนาะค่ะ คอมเมนต์มาบอกกันเลยค่ะ เนาะ เอา FC มาเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะ ก่อนจะไปสู่แนวทางฮานอยวันนี้ FC ทางช่องมาเบิ่งผลฮานอยของแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์เมื่อวานนี้กันก่อนค่ะ นอยพิเศษบนออกที่ 871 ล่างออก 28 นอยปกติบนออก 097 ล่างออก 62 นอย VIP บนออก 499 ล่างออก 85 นะคะ FC โอ้ย แม่เพ็ญก็เริ่มสิเป็นหวัดอีกแล้วเนาะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพเด้อค่ะ FC เนาะ เดี๋ยวกะแดด เดี๋ยวกะฝนปล่อยๆ FC จะไปทางใดกะให้มีร่มมีหมวกใส่แน่เนาะ เดี๋ยวบ่สำบายค่ะ เมื่อวานนี้ฮานอยแยกตาให้มา ตาปากน้ำโพนะคะ ให้มาวิ่งรูดนอยพิเศษ 3 กับ 6 บ่มานะคะ บ่มีเนาะ ตัวประกบ ขอโทษหลายๆ ส่วนนอยปกติรูด 3 กับ 6 6 มาอยู่ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ ส่วนฮานอย VIP ให้ 6 กับ 9 เนาะ 9 มาค่ะ นี่ค่ะ 62 ไปอยู่นอยปกตินะคะ FC เอาสู้ต่อไปนำกันค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ ส่วนฮานอยพิเศษของเลขเขาฝากมาเมื่อวานนี้ให้วิ่งรูด 4 กับ 5 หลุดบ่เข้า นอยปกติให้ 7 กับ 8 7 มาเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า นอย VIP 1 กับ 2 บ่มาค่ะ บ่เข้าเนาะ FC ส่วนของพ่อเกรียงเมื่อวานนี้ พ่อให้มาฮานอยรวมวิ่งรูด 6 กับ 7 ค่ะ ก็วิ่งรูดเข้าเนาะค่ะ เข้าทั้งสองตัว จับคู่ให้ บ่มี 62 เนาะ 75 74 โอ้ จับคู่บ่เข้าค่ะ FC เอาสู้ต่อค่ะ มื้อนี้เอาใหม่นะคะ วิ่งรูดมาทั้งสองตัวอยู่มาดีเนาะ วิ่งรูด แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเมื่อวานนี้ ส่วนของตาปากน้ำโพฮานอยรวม 6 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวเนาะ จับคู่ให้เข้าที่ 62 ตรงๆ ล่างของนอยปกติและ 97 บนตรงๆ นอยของนอยปกติคือกันเนาะ เข้านอยเดียวแต่ว่าเด้งบนล่างนะคะ นี่ค่ะ 62 ล่าง 97 บนเนาะ ฮานอยรวมตาค่ะ ส่วนของเซียนศรีสะเกษให้มาฮานอยรวมเมื่อวานนี้วิ่งรูด 6 กับ 0 6 มาจับคู่เข้าชุดเน้นก็คือนี่ค่ะ วงกลมให้ 62 เนาะค่ะ ก็มาที่ 62 ล่างของนอยปกตินะคะเนาะ ส่วนของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดให้วิ่งรูด 8 กับ 9 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัว จับคู่ให้เข้าที่ 71 ตรงๆ บนของนอยพิเศษเนาะ และ 28 ล่างของนอยพิเศษค่ะ เด้งบนล่างเนาะ ของนอยพิเศษค่ะ จับคู่ชุดเน้น ส่วนเลขวินมานำกันก็คือ 97 เนาะค่ะ 97 ของนอยปกตินะคะ เอา มื้อนี้ตามต่อค่ะ ส่วนของสุดใจพารวยเมื่อวานนี้วิ่งรูด 6 ตัวเดียว 6 ก็มานะคะ จับคู่เข้าที่ 62 ตรงๆ นอยปกติล่างนะคะ ส่วนของแม่ลิ้วเมื่อวานนี้ 6 กับ 7 เข้าทั้งสองตัวค่ะ ตัววิ่งตัวรูด แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ FC เนาะ ส่วนของอาจารย์ไสววิ่งรูดตัวเดียว 1 มาอยู่เนาะ ส่วนเลขที่เพิ่นมัก 5 กับ 0 มาแค่ 5 ตัวเดียว แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะเนาะ เอาได้แล้วค่ะ ผลงานของแต่ละอาจารย์เมื่อวานนี้ มื้อนี้มาตามต่อค่ะ แนวทางฮานอยวันที่ 26 เนาะ มื้อนี้เจ้าแรกก็คือเลขเขาฝากมา ให้มาฮานอยแยก นอยพิเศษก็คือวิ่งรูด 4 กับ 5 จับคู่ 42 43 52 53 นอยปกติ 2 กับ 3 จับคู่ 24 25 34 35 และนอย VIP 5 กับ 6 จับคู่ที่ 58 59 และ 68 69 เมื่อวานนี้นอยพิเศษหลุด นอยปกติเข้าวิ่งรูดเนาะอยู่ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า นอย VIP 1 กับ 2 หลุดนะคะ บ่เข้าค่ะ ส่วนมื้อนี้ก็ให้มาแล้วค่ะ นอยพิเศษรูด 4 กับ 5 จับคู่ที่ 42 43 52 53 นอยปกติ 2 กับ 3 จับคู่ที่ 24 25 34 และ 35 ส่วนฮานอย VIP ให้ 5 กับ 6 จับคู่ที่ 58 59 68 และ 69 นะคะ FC ได้แล้วมาต่อที่ฮานอยแยกตาปากน้ำโพ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ว่าซั่น มื้อนี้เนาะค่ะ ตาให้มาวิ่งรูดนอยพิเศษ 2 กับ 5 จับคู่ที่ 24 27 54 57 นอยปกติรูด 6 กับ 9 จับคู่ที่ 69 62 99 และ 92 ส่วนฮานอย VIP ให้ 3 กับ 6 จับคู่ที่ 39 32 69 และ 62 ส่วนเมื่อวานนี้แนวทางฮานอยแยกตาให้มานอยพิเศษ 3 กับ 6 หลุดเนาะค่ะ นอยปกติให้ 3 กับ 6 มาที่ 6 จับคู่บ่เข้า ส่วนฮานอย VIP 6 กับ 9 ก็มาที่ 9 แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะเนาะ วิ่งรูดมาสองนอย จับคู่บ่เข้าจักนอยเนาะ ส่วนมื้อนี้ตาก็ให้มาวิ่งรูดที่นอยพิเศษ 2 กับ 5 จับคู่ที่ 24 27 54 57 นอยปกติรูด 6 กับ 9 จับคู่ที่ 69 62 99 92 นอย VIP 3 กับ 6 จับคู่ที่ 39 32 69 และ 62 ค่ะ ได้แล้วฮานอยแยกของตาปากน้ำโพและเขาฝากมาวันนี้ FC ทางช่องแคปหน้าจอเด้อค่ะเนาะ ฮานอยแยกค่ะ ได้แล้วก็ไปต่อกันค่ะ FC มาต่อที่ของตาปากน้ำโพ ฮานอยรวมวันนี้ค่ะ วิ่งรูดบนล่างที่ 9 กับ 2 จับคู่ที่ 92 93 96 99 แล้วก็ 23 26 27 และ 24 เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ตาให้มาฮานอยรวม วิ่งรูด 6 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัว จับคู่ให้เข้าหนึ่งนอยเนาะ แต่ว่าเด้งบนล่างเข้าตรงๆ 62 ล่างและ 97 บนตรงๆ เนาะค่ะ เด้งบนเด้งล่างเข้าตรงๆ เลยเนาะ เอา ส่วนมื้อนี้ตาก็ให้มาวิ่งรูดที่ 9 กับ 2 จับคู่ที่ 92 93 6 96 99 23 26 27 และ 24 เนาะ มื้อนี้ค่ะ ของตาค่ะ ได้แล้วมาต่อที่สุดใจพารวย วันนี้สุดใจพารวยให้วิ่งรูดบนล่างฮานอย 3 เม็ดเดียวเนาะ จับคู่ที่ 30 31 39 40 41 แล้วก็ 49 ค่ะ หกคู่คือเก่าเนาะ เอา นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ของสุดใจพารวยก็มา 6 เม็ดเดียวเนาะ ก็มาที่นอยปกติ จับคู่ให้เข้าที่ 62 ตรงๆ เนาะค่ะ ล่างของนอยปกติค่ะ เข้าหนึ่งนอยนะคะ ส่วนวันนี้ให้วิ่งรูด 3 ตัวเดียว จับคู่ที่ 30 31 39 40 41 และ 49 เนาะ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาฮานอยรวมของตาปากน้ำโพและสุดใจพารวยวันนี้กันเด้อจ้ะเนาะ วันนี้ก็ขอให้ปังๆ กันถ้วนหน้าคือเก่าค่ะเนาะ ได้แล้วไปต่อกันที่ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด ฮานอยวันนี้ อาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดให้มาวิ่งรูดบนล่างที่ 1 กับ 2 จับคู่ที่ 04 40 24 42 05 50 15 51 และ 1441 เนาะ ส่วนเลขวินก็จะมี 0 1 2 3 4 5 นะคะเนาะ เลขวินของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ 0 ถึง 5 นะคะ หกตัว ส่วนเมื่อวานนี้ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดให้มาวิ่งรูด 8 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้ง 2 ตัวอยู่เนาะ จับคู่เข้าชุดเน้นก็คือ 71 นอยพิเศษเนาะค่ะ ตรงๆ และ 28 ตรงๆ นอยของนอยพิเศษคือกันเนาะ นี่ค่ะ ส่วนเลขวินมาด้วยกันก็คือ 97 บนของนอยปกตินะคะ วันนี้ตามต่อที่อาจารย์ต้อยให้วิ่งรูดที่ 1 กับ 2 จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็น 0440 2442 0550 1551 และ 1441 ส่วนเลขวินก็จะมี 0 1 2 3 4 5 นะคะ FC ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดได้แล้วค่ะ ไปต่อกันค่ะ FC ของพ่อเกรียงวันนี้ฮานอยรวมพ่อเกรียงให้มาวิ่งรูดที่ 0 กับ 1 เนาะ ส่วนเลขวินก็จะมี 0 4 3 7 9 1 จับคู่ให้ชุดเน้นก็คือ 49 40 41 39 30 แล้วก็ 31 ชุดรอง 2 คู่ก็คือ 01 และ 00 นะคะ ของพ่อเกรียง ส่วนเมื่อวานนี้ของพ่อเกรียงให้วิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 6 ตัววิ่งตัวรูดมาทั้ง 2 ตัวเนาะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าค่ะ ส่วนวันนี้ให้วิ่งรูดที่ 0 กับ 1 เลขวินก็จะมี 0 4 3 7 9 1 จับคู่ชุดเน้นก็ 49 40 41 39 30 31 ชุดรองก็จะเป็น 01 และ 00 เนาะ FC ทางช่องแคปหน้าจอเอาค่ะ ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด แล้วก็ของพ่อเกรียง ให้มาตรงกันที่ 40 และ 41 เนาะ FC เนาะ นี่ค่ะ เอาแคปหน้าจอเอาค่ะ วันนี้ของพ่อเกรียงและอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดได้แล้วค่ะ ไปต่อที่ของอาจารย์ไสวนะคะ วันนี้อาจารย์ไสวให้มาฮานอยรวมวิ่งรูดตัวเดียวก็มาที่ 0 นะคะ วันนี้มา 0 ตัวประกบมี 0 ตัวประกบมี 2 3 5 6 8 เนาะ วันนี้จับคู่ให้มาชุดเน้นมี 30 50 60 10 02 และ 08 ชุดรองก็จะเป็น 85 และ 86 ค่ะ เนาะ เอา FC ทั้งช่อง แคปหน้าจอเอาค่ะ ขอโทษหลายๆ ส่วนเมื่อวานนี้ของอาจารย์ไสวให้เข้าเนาะ ตัววิ่งตัวรูดเข้าที่ 1 เนาะ ตัวเดียวก็มา ส่วนเลขที่เพิ่นมักก็คือ มัก 5 รอง 0 ก็มา 5 อีหลีเนาะ มา 5 แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะเนาะ ส่วนมื้อนี้อาจารย์ไสวให้วิ่งรูด 0 ตัวเดียว ตัวประกบมี 2 3 5 6 8 วันนี้จับชุดเน้นให้มามี 30 50 60 10 02 08 ชุดรองก็คือ 85 และ 86 ค่ะ ได้แล้วมาต่อที่ของแม่หลิว ฮานอยรวมแม่หลิววันนี้วิ่งรูด 5 ตัวเดียว ชุดเน้น 50 52 54 59 และ 24 ชุดรอง 23 63 และ 79 นะคะ FC ของแม่หลิวค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้แม่ให้วิ่งรูด 6 กับ 7 ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าค่ะเนาะ ส่วนมื้อนี้แม่ก็ให้วิ่งรูดที่ 5 ตัวเดียว ชุดเน้นก็จะเป็น 50 52 54 59 และ 24 ชุดรอง 23 63 79 นะคะ FC ค่ะ แคปหน้าจอเอานำกันค่ะ ตัวเลขแนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวและแม่หลิวนะคะ วันนี้ขอให้ปังๆ กันค่ะ ได้แล้วแม่เพ็ญพาไปต่อค่ะ FC เอามาต่อที่ของเซียนศรีสะเกษค่ะ วันนี้เซียนศรีสะเกษให้มาเนาะ ฮานอยรวมวิ่งรูดที่ 8 กับ 1 จับคู่ 3 ตัวบนก็คือ 919 และ 915 ชุด 2 ตัวมี 19 15 16 17 85 80 89 และ 81 ชุดเน้นก็จะเป็น 85 89 และ 19 15 นะคะ FC เนาะ ฮานอยรวมของเซียนศรีสะเกษค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้เซียนศรีสะเกษให้วิ่งรูด 6 กับ 0 ตัววิ่งตัวรูดเข้าที่ 6 จับคู่เข้าชุดเน้นนะคะ ก็คือ 62 ค่ะเนาะ ของเซียนศรีสะเกษเมื่อวานนี้ ส่วนมื้อนี้ให้มาวิ่งรูดที่ 8 กับ 1 นะคะ จับคู่ชุด 3 ตัวก็คือ 919 และ 915 เนาะ ชุด 2 ตัวมี 19 15 16 17 85 80 89 และ 81 ชุดเน้นก็จะเป็น 19 และ 15 85 และ 89 FC ทางช่องแคปหน้าจอค่ะเนาะ แคปหน้าจอเอาของเซียนศรีสะเกษวันนี้ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพาไปทวนคืนอีกสี่เซียนนะคะ เพราะว่าแม่เพ็ญเอาเฮ็ดเพื่อคนที่มาทีหลังเนาะ เบิ่งสรุปไปเลย บางเทื่อเพิ่นบ่เห็นคลิปที่ลงไปก่อนจั่งซี้นะ อย่าว่าแม่เพ็ญเด้อเนาะ แม่เพ็ญเฮ็ดเพื่อทุกคนค่ะ เอาได้แล้ว FC ทั้งช่องมาเบิ่งค่ะ แคปหน้าจอไปพร้อมกันเลยเนาะ แม่เพ็ญมาทวนคืนของพี่พหัสค่ะ ฮานอยวันนี้ พี่พหัสให้มาวิ่งรูด บนล่างเนาะ สามนอยให้มา 2 กับ 1 มื้อนี้บ่เน้นให้เนาะ จับคู่ที่ 21 29 20 19 10 วันนี้เน้นรูดเบิ้ลนะคะ ของพี่พหัสเนาะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดที่ 7 กับ 3 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 7 รอง 3 ค่ะ จับคู่ที่ 70 71 76 78 30 31 36 และ 38 วันนี้เน้นที่ 70 71 76 และ 78 ค่ะเนาะ FC แคปหน้าจอได้หรือยังคะ ของพี่พหัสและเซียนเชียงใหม่ค่ะ ฮานอยเนาะ วันนี้ได้แล้วเนาะ ไปต่อกันค่ะ FC มาต่อที่ของเซียนโคราชและเซียนอุดร ฮานอยวันนี้เซียนโคราชให้มาวิ่งรูดที่ 1 กับ 0 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 1 รอง 0 นะคะ จับคู่ที่ 10 12 18 แล้วก็ 19 02 04 08 และ 09 นะคะ ส่วนเซียนอุดรให้มาวันนี้ค่ะ วิ่งรูดที่ 9 กับ 8 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 9 รอง 8 จับคู่ที่ 90 91 93 94 80 81 83 และ 84 วันนี้เน้นที่ 90 91 93 และ 94 เด้อจ้ะเนาะ เอา แคปหน้าจอเอาสองเซียนสุดท้ายคลิปนี้เนาะ สรุปฮานอยเด็ดๆ แม่นๆ ให้ครบจบทุกเซียนทุกอาจารย์แล้ว ฝาก FC ทางช่องกดไลค์กดแชร์ติดตามรัวๆ แล้วก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจทุกๆ เซียนทุกๆ อาจารย์ที่เพิ่นให้แนวทางมาเด้อเนาะค่ะ ส่วนผู้ใดเนาะที่อยากจะสั่งจองครีมแคลเซียม ยาบำรุงสายตาเนาะ หรือว่าบูชาเบี้ยแก้ กำไลหยก หรือว่าล็อกเก็ตเนาะของหลวงปู่ศิลา ก็ทักไลน์มาหาแม่เพ็ญได้ตามเบอร์ที่แม่เพ็ญเว้านี้เด้อ 065 341 8836 เนาะ ฟังทันบ่ค่ะ 065 341 8836 จ้าเนาะ FC ฝากด้วยเนาะ เอา คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อจ้า